สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตลูกนกกระทากับลูกไก่บ้านกันนะครับ เพิ่งเกิดเลยครับลูกนกกับลูกไก่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยครับพอดีติดงานครับยุ่งงานนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันนะครับ ครับก็ภายในตู้ฟักนะครับก็จะเป็นนี่ลูกไก่แล้วก็ลูกนกกระทานะครับลูกไก่บ้าน ตอนนี้ผมจะแยกลูกไก่บ้านนะครับออกไปอนุบาลไว้นะครับ ไว้ข้างนอกก่อน นี่ครับ ลูกนกเพิ่งเกิดเลยนะครับ โอเคครับแล้วผมจะแยกลูกนกนะครับลูกไก่บ้านนะครับมาอยู่ในตะกร้าก่อน แล้วลูกนกผมก็จะเอาไว้ชั้นล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวไปแยกกันดีกว่า ก็ลูกไก่บ้านครับก็จะอยู่ที่ประมาณ70กว่าตัวนะครับ ก็ยังไม่รวมที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ แล้วเราจะเอาลูกนกครับออกลงมาข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยวเรา เอา ลูกไก่บ้านไปอนุบาลไว้ดีกว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามือหรือว่าโทรศัพท์ไม่นิ่งนะครับ ก็อยู่ในตะกร้านี้นะครับประมาณ70ตัวนะครับ บางตัวนะครับถ้าไม่แข็งแรงนะครับเราก็จะจับย้ายไปเหมือนเดิมนะครับเอาไว้ตู้ อนุบาลไว้นะครับ เดี๋ยวต้องดูครับตัวที่แบบว่าเพิ่งออกนะครับหรือว่ายังไม่ค่อยแข็งนะครับ แต่เราจะใส่ไว้ก่อนนะครับแต่เราไปแยกไว้ที่หลัง ครับก็มาอยู่ใน ที่อนุบาลแล้วนะครับ ก็แยกลูกนกออกมาแล้วนะครับแล้วก็ลูกไก่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับลูกนก ส่วนลูกไก่ก็เพิ่งเกิดนะครับก็จะย้ายจากชั้นบนลงมาชั้นล่างก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขา แออัดเกินไปนะครับก็ ส่วนมากที่ออกนะครับเปอร์เซ็นต์การออกนะครับดูได้เลยนะครับ แทบจะ น้อยมากครับเปอร์เซ็นต์นี้เกินครึ่งเลยนะครับ ไข่เชื้อที่ออกไปนะครับ รู้จักเปลือกได้ครับ เกือบหมดนะครับ อันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณสัก ตีสักประมาณ 70% ได้ครับ 80% ครับ ก็ส่วนอันนี้ก็ เพิ่งฟักนะครับ เป็นห่านแล้วก็ไก่บ้านนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นรุ่นหลังเลยนะครับอีกประมาณเพิ่งเข้าฟักได้ประมาณ2วันนะครับ ส่วนชั้นบนก็น่าจะออกไล่ๆกันแล้วนะครับ อีกไม่เกิน 2-3 วันครับก็จะออกแล้ว500ฟองนะครับชุดนี้นะครับ500ฟอง ก็ ทยอยเกิดนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับไข่เชื้ออีกนะครับกำลังจะเข้าฟักด้วยนะครับ จะเป็นไข่เชื้อไก่บ้านนะครับชุดนี้ เดี๋ยวก็จะ เอามาไว้ชั้นนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ จะพอก่อนนะครับชุดนี้ก็จะปล่อยตู้ไว้วันหนึ่งนะครับ ให้ลูกนกแข็งแรงครับแล้วก็จะไปย้ายอนุบาลในที่ต่อไปแล้วเราจะไปเตรียมกันนะครับ แล้วผมจะทำคลิปอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับรอชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ความชื้นต่ำมากเลยครับอุณหภูมิต่ำหมดนะครับเครื่องอะลามเลยนะครับ ครับก็จะเป็นนี่ครับไก่บ้าน ต้องหาอะไรบังไว้นะครับเพื่อ ไม่ให้เขาร้อนไปนะครับกลางคืนหนาวครับอากาศภายนอก เราต้อง สร้างอุณหภูมิให้เขานะครับ เพราะลูกไก่แรกเกิดนะครับต้องการความอบอุ่นหน่อยนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับติดตามด้วยนะครับเดชาฟาร์มด้วยนะครับผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆกันนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับอยากให้ผมรีวิว ในส่วนทางไหนก็แนะนำได้นะครับ งั้นก็ลาด้วยภาพลูกไก่กันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ